สบายดีตอนเซ้าเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเซ้านำกันเด้อ อันนี้ก็ต้มหัวปลานิล อันนี้แจ่วน้องอ้น แจ่วปลานิล แต่ว่าบ่ได้ถ่ายซ้ำ แกงหน่อไม้มื้อวานนี้พากันอุ่นนะ มากินอีก มันยังแซ่บอยู่ นี่ก็ปิ้งปลาแห้ง น้าสาวเฮ็ดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็ลวกผักบุ้ง มาเด้อ มากินข้าวเซ้านำกันพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเซ้านำกันเด้อ เอฟซีทางใกล้และทางไกล
กินแบบกินอยู่ขี้ตะไคร้พี่น้อง
ปิ้งปลาแห้ง แกงหน่อไม้ แจ่วปลานิล ลวกผักบุ้ง มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน กินข้าวเซ้านำกันเด้อ ส่ำเฮามาลี้กินเนาะ <laughs> น้าบ่าวไปสวนเด้พี่น้องเอ้ย
กุ้งเต้น บ่ได้เอิ้นมันกุ้งเต้น
ลูกหลานกะอายกล้องเด้อ เพิ่นหากกินนำหลังพี่น้องเอ้ย ลูกหลานน้องสะใภ้ก็ได้
ถามมัน เพิ่นมันเข้ากล้องเขาถาม
แซ่บเจ้าเอือบปลาแห้ง เมือเซโนเอาเมือกินเฮา
โอ้ บ่หลาย แล้วมันบ่แดดในถ้วยอะ มันแดดเฮ็ดแห้ง ตากแดดในถ้วย
เมื่อให้เจ้ามากินน่ะบ่ แต่ว่าจะบ่ขายค่ะ มากิน มันบ่มี มันตกนี่มันตากบ่ได้ มันบ่แดด มันบอกมันบ่ได้แล้ว คู่มื้อปลาบ่มีเด้ แพง เขาขายก็มันหลาย สุบ่แพง โลนึง 5,000 แล้ว เดี๋ยวนี้มันแพง 7-8,000 เลยเด้ คันมีก็ ปลาซื้อสั่นพันเนาะ
แซ่บไปพี่น้องมาเด้อ
โตเท่าใด
15,000
พอซื้อ
อันนี้มีโบโลใส่อยู่กับพี่น้อง
โล 28
เขาแปดสามพันสามพัน
ก็ที่ไป 28 25
28 25 แล้ว
มัน
มันเอาไปเต็มโลได้ เอาไปโค้งกาซิ่ง
เลี้ยงเด็กน้อย
มื้อนี้ใส่เฮาสิไปไสอ้น
ไปเก็บหอยพี่น้อง
สิมีอยู่บ่ฮะ
มีละหอย
หาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องอ้นสิชวน
สามคนสี่คนนี่นะ มันเถื่อชวนน้องไผ่ไปนำ มันเถื่อน้องไผ่ไป มันเก็บอยู่นา หอยแดงหอยโป้พี่น้อง รอเบิ่งได้เด้อคลิป
ได้แล้ว
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อ
น้องสาวไปนำเด้อ
น้องสาวก็ไป แม่ก็ไป เดี๋ยวสิชวนเมียบ่าวตาซ้ำไปนำ สิไปนำอยู่บ่ ชวนสาวกุ้งไปนำ
น้าสาวนี่หากินเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าป่าหาหน่อไม้
ตะกี้เราบ่ได้อยู่นะ ตะกี้เราบ่ได้อยู่อีแม่ เข้าป่าหาหน่อไม้
เข้าป่าเก่ง
บางเทื่อก็ไปหาจิกเบ็ดยามมันน้ำลงจากห้วยจากหยังไปหาจิกเบ็ด
เดือน10เดือน11ก็สิเบ็ดแล้วนั่งอยู่ห้วยพุ่น
คักนะหม่องสถานที่ที่เจ้าอยู่คักแล้ว
ไปน้ำขึ้นกับน้ำท่วมก็ติดเฮือนนี่แหละเบ็ดกะ
ถ้าเบิ่งคลิปน้องอ้นบาด
ยากยัง
เพิ่นว่าว่าบ้านอันนี้ท่วมคุปีเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งคลิปสาวอ้นเด้อสาวอ้นน้อยเด้อ น้ำท่วมทุกปีเด้อพี่น้องแล้วเด้อพี่น้องสิได้ฮู้
นั่งติดเบ็ดอยู่หัวกันได้
ว่า
อืม
ได้บ่
ได้เหรอตาราง
คักเนาะ
ติดตารางเลยละ
ถ่ายคลิปนำเด้อ
น้ำท่วมส่วนอ้นมาหลิน เพิ่นสิมาหรือบ่
น้ำท่วมชวนมาลิ้นไหม
อืม
อ๋อน้ำแกง
น้ำมันจะบุอู้เข้าไปบ่
เรือก็มี เฮาย่านบ่ได้มาดอก ลูกของเฮียน
ลุงเขาโรงเรียน
ลูกของเฮียนย่านบ่ได้มา
โอ้ย เฮ้ยว่าวเดือน9เดือน10เขาโรงเรียนเขาก็พัก
บอก
ฮะ
ผัก เรื่องเก่าเรื่องซิปเขาอะเขาโรงเรียนเขาปหนึ่งเลย
เออแม่นแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
เขาปหนึ่งนะ
นั่นน่ะ
อ่ะเข้าโรงเรียน โรงเรียนขาดเลยอยากยังมาเรียนดำมือของมืออาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์แล้วมา จันทร์กับเมื่อ
นอกจากมาแรงวันศุกร์
อืม
แม่น แรงมาทิตย์ละครับ
แกงหน่อไม้ก็ยังแซ่บอยู่ เหลือสำนีที่อ้น
เอออ้นใหญ่แกงเมื่อวานนี่ยังแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เมื่ออันนั้นพอนี่เหรอ
หามาแกงใหม่เลย หน่อไม้สดนะ แกงก็แซ่บ
มาละ เกาะทำ เฮ้ยเราสิไปได้จากไปทางนั้นนะมันบ่สิตมบ่
แล้วก็คอยเมื่อไปละ ล้มมันยากขอไปคนเดียวแล้ว
ไปสองคนนะ
ไปกับนะคะ ไปปลูกเครื่อง หากกล้วยไปปลูกไปอีก พอได้ใบตอง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
พอได้ใบตองมกหน่อไม้ให้ขนมเบง ปลูกเคยจะเงาเท่าเงา ครับ
จะเห็ดเป็นบ่คะน้องเบน
เออนี่ บูชาเนื้อนี่พอได้อยู่นี่ขายแล้วได้หมูว้าวน้ำมันบ่งาม
เฮาก็เห็ดเป็นได้ แต่ว่าเห็ดบ่งาม เห็ดพอเลยอันนี้นะบูชาค่ะ หวาน
แซ่บ แบบหวานแล้วก็ติดใจแซ่บ
ค่ะ ไอ้ยังสั่งอยู่ว่าเฮ็ดให้เด้อแสนหนึ่งเด้อ
มีปลา
สั่งสาว
มีปลา
มาแล้วจุปลา
พอน้องนัด สั่งให้นะสาวเฮ็ดปลาแห้งให้ เอาแสนกีบก็ได้ ปลาผัดเบิดแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ด
แสนกีบเป็นเงินไทยประมาณ400พี่น้อง
300กว่าบาท
300กว่าบาทเนาะ300 400เนาะ
350เงินบาทมันขึ้นเลยเด้
มันบาทลง
เงินบาทขึ้นคำก็ขึ้น
เงิน ดอลลาร์ลง
เงินดอนพันลงมาลีโหล
เงินดอลลง
ลงแฮง
มันครัวกับแม่ฮะ
นะ
มันย่างอยู่
บ้านนอกนี่แล้ว มันขวบบ้านนอกเหมือนในเมือง มีหมด
มองหัวปลากระถิ่นชิ้นนึง
ไม่เห็น
มาเห็น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
อืม
บ่เห็น
มันขาวนี่บอกเขาหามมาใหม่เขาแก่มันก็ขาวเนี่ย
แค่มันหวานหวาน
ต้องเอาน้ำ เอิ้นไปเปิดน้ำ ล้างดีกว่า
บ่ ตายไปเป็นหิน
อันนี้เห็ดหยัง
น้ำไม่ส้ม
จะเห็ดปลาแดกแซ่บแซ่บ
แต่ว่า
แม่เห็ดบ่
บ่ได้ก่อนยังเลือดเท่านั้นว่าก็เห็ดสองหายสามหาย
เนาะ
มันกินแล้วยังเลือดเท่ายังน้อยหนึ่งอันนี้เห็ดไหมอันนะกับตัวนั้นก็ยังเห็ดไหมแต่หัวมัน
เราเห็ดใหม่เลย
ก็โตมันละเห็ดแห้ง <laughs> มีแต่หัวเห็ดปลาแดกนะครับ ไปซื้อไปต้มเห็ด
ปลาแดกแซ่บ ไปใส่แกงหน่อไม้อย่างหวาน นัว แซ่บ
ฮะมันอ้อยแบบ
เห็ดนะเห็ดได้จะไปซื้อ
เคยได้กินกะ แซ่บปลาแดกกับซ้ายแซ่บทำเลยเด้อเวลามาขอเป็นมาขอก่อนมันกะอาหารเขา ใช่เขาอยู่เต็กถังนั่นเลย เขามากินเห็ด นั่น กินถัง
เฮ็ดเพื่อสิได้ ให้หลายแท้
เอาหายแล้ว
เอาเขาก็ได้ป้าเขาก็มาหายมันให้แหละ
มาแล้ว
ปลาเอามาให้ห้องแล้วให้เขา
ทางสโนน่ะเงินเบิดเลยนะ มันมีดอกที่ให้กันละ
อิ่มแล้วนะ ลากปลาเข่าแล้วมันเป็นลากกล้องนะไปก่อนกินน้ำ กินน้ำก่อน แต่น่าสิมาลากกล้อง
กินน้ำก่อนมาจะมาลากกล้อง กินจะชองให้น้องเนี่ยกินลาย
อ้วนเอาอ้วนเอาพี่น้องกินท่วง
อ่านเอฟซีแบบอันขอกินเด้อคนน้อยเด้อเบิ่งเจ้านี่พี่ลึกอะไรวะเอฟซีว่ะ
ผลึกพะโลเลยติ
ใจมันในเฮือนเลยล่ะน้องนุ่งก็
จ่อยเบิด
จอยมั้ยจะอุ่นว่ะ
เพิ่นละอ้วนอยู่ผู้เดียว
แล้วหอยมาเขาก็มาต้มตำมะฮุ่ง
เวลาพี่น้องมาเช้า
มาลาพี่น้องก่อน
ป้าปานิน
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องทั้งหลาย ขอบใจที่ติดตาม
ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องลุงหน้าพาแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายฝากซ่องคนมหาชัยหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสบายดี